สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมกพี่น้องครับ หมกเขียดขาคำนะครับ กับเขียดขาลาย เขียดตะคำหมดพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเขียดตะคำเบิ่ง นี่ ลวกน้ำร้อนแล้วครับพี่น้องครับ มา เอาเลย <laughs> หมกครับ รอบนี้ขอหมกใส่ใบตองเนาะพี่น้อง หมกใส่ใบตองเอา อุ้ย กลิ่นคุมลุม อ่ะ ตำเครื่อง นี่ โอ้ ผู้ตำ ตำละเอียดคักบัด ตำเครื่องละเอียดดีคัก เอา คนเข้ากัน ปรุงครับ เอา ผงปรุงรสจักหน่อยหนึ่ง ผงนัวนิดนึง เอา ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้ากับน้ำปลาแดกครับพี่น้อง หมก เอา ผักจ่ากวางอยู่ไสล่ะบัดนี้ โอ้ อยู่ในตู้เย็นพี่น้อง นั่น แล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแต่ตอนใส่ผัก นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่ผักครับ ผักในตู้เย็นพี่น้อง บ่ได้เตรียมมา เดี๋ยวไปใส่ผัก ผักในตู้เย็น ใส่ลูกโดด ว่าพริกกะเหรี่ยงเนี่ยพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง ชีลาว พริกกะเหรี่ยง นี่ เขียดมันโตบ่ใหญ่เลยพี่น้อง โตน้อยๆ เน้นปริมาณจำนวนหลาย เอาพอ จัดห่อใส่ใบตองกะเรียบร้อยแล้วครับ มาพี่น้องครับ มาแกะเบิ่งนำกันบัดนี้ เป็นจั่งใด สุกบ่สุก เขียดขาคำพี่น้องครับ เขียดตะคำบ่เพิ่นเอิ้น บ้านจ่ากวางตะคำ เขียดขา โอ้ ผ่าน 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 ผ่านพี่น้อง ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ นั่น อุ้ย มันคือเดือเดิงดังแท้พี่น้อง นี่ เดือเดิงดัง เอ้า คือบ่เห็นมัน มา มาพี่น้องมา หมกครับ รอบนี้หมกใส่ใบตอง ขามันโตบ่ใหญ่พี่น้อง โอ้ ลืมพี่น้อง เอาพริกลงไปนำ เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่นสอนเลยแหละพี่น้อง เบิ่งตัวเขียด ตัวบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ส่ำนี้เท่านั้นเด้ เอาหมกมา มา เอาออก แกงหมกใหม่พี่น้อง ปึ๊บ มา พี่น้องบ่ต้องถามนะว่าผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดหมก บ่แม่นจ่ากวางแน่นอนครับ <laughs> จ่ากวางห่อบ่เป็นพี่น้องครับ ให้สาวลุงห่อให้ มาพี่น้อง หมกนี่ก็งามครับ หมกเขียดเนาะพี่น้อง อารมณ์ประมาณว่าปานไปสอนเองเนี่ย พริกใส่น้ำ ฤดูกาลนี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่าหยังก็ สอนบก สอนบกติ <laughs> อันตู้เฟียงเพิ่นล้มลงแล้ว เอาแยงพี่น้อง แยงสอนนำไฮ่นา <laughs> มันก็สิโดดดงเด้งดงเด้งดงเด้งขึ้น ปิดหมก มา ของใหม่มาอีก เบิ่งหมกนี่ก็บาด อ๋อ อันนี้อยู่เทิงอยู่ใดเด้อพี่น้อง แต่ก็สุกอยู่ อันนี้อยู่เทิง นั่น ผมปรุงก็ใส่ก็เอาโคเลโคเลโลดเด้อพี่น้อง หมกสาม เอาจักหมกหนึ่งเนาะ โอ้ อันนี้ โอ้ นี่สุกดีพี่น้อง นั่น อีกจักหมก เอาพี่น้องครับ หมกเขียดขาคำ ว่าซั่นพี่น้อง หมกเขียดตะคำนะครับ ตัวน้อยๆ นะครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เวลาเพิ่นสิไปจับเพิ่นก็สิซ่อนเอานะครับ เป็นช่วงตู้เฟียงล้มเนาะพี่น้อง เอามาหมกใส่ใบตองหอมๆ นะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ